สวัสดีครับทุกๆคนนะครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง วิถีชีวิตคนบ้านๆนะครับ คลิปนี้นะครับ อี พี นี้นะครับเราจะพาทุกท่านนะครับชมบรรยากาศ การผูกลูกโป่งและการเตรียมความพร้อมเพื่อจะเป็นเวลาเคลื่อนที่ให้กับ นักวิ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เราได้มาเป็น pacer ในงาน ระนอง Hot Spring Run สองพันยี่สิบสี่ นะครับระยะทางก็ ยี่สิบเอ็ด กิโลนะครับ เวลาก็ สองชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับ ชมบรรยากาศไปเลยครับ
ชุมพรยะลาปัตตานี
เมื่อกี้น้องใหม่แอบเห็นพี่หมอชยานินมาจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขตสิบเอ็ดนะคะ
จะได้เตรียมตัวมาเลยนี่มันโยน ค่ะ
โอ้โห
นี่เห็นไหมมามา
คุณหมอ
มากับคุณหมอนะคะ
ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณขอบคุณ
มีเรื่องจะปรึกษา
ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาช่วย
ก็
ได้
งานในวันนี้นะ
โทรได้
เลย
หนึ่งสามสามศูนย์
อ่าทุกคนก็แบบ
นึกว่าจะส่งเบอร์โทรคุณหมอให้
คนใหม่คนเก่า
ไม่ค่ะ
คนใหม่
เออ
คนเก่าว่าคน
วันนี้วันนี้ขอบคุณทททด้วยครับผอปูส่งตัวแทนมาพี่ออมนะครับที่ช่วยท
หมดเลยคือคือรู้หมดเลยระยะทางก็วันนี้
สวัสดีค่ะ
ทท ตื่นเช้าหรือว่าไม่ได้นอนผมก็ไม่แน่ใจนะครับอ๋อตื่นเช้าครับ ขอบคุณครับขับรถมาจากชุมพรเลยครับมาช่วยงานและเอาตุ๊กตา
อ่าถ้าเกิดว่ามันเป็นเอาอย่างนี้
น้องไก่อยู่หูอ๋อ
เอาน้องไก่หูมาให้
เพจดีกว่านะ
สามร้อย
วันนี้
เพจนะแต่ละระยะนะคะ
ตัว โอ้โห
ให้คุมเพจคนเดียวนะคะส่งไปถึงว่าส่งการบ้านคนเดียวแต่ว่าก็ช่วยคุมกันแต่ว่าคนที่เป็นหลักอ่ะที่ดูนาฬิกาคือขอให้ส่งการบ้านคนเดียวนะคะ
น้องไก่อยู่นี่ดังมากครับดังมากในช่อง TikTok อ่า เอาละครับเหลือเวลาอีกนับถอยหลังอีก
แล้วคนอื่นก็ช่วยช่วยดูกันนะ entertain ลูกค้าหรือว่าอย่างนี้นะ
สองนาทีแปดวินาที
ขยับเข้ามาถ่ายรูปด้านในได้เลยนะคะ
แล้วก็คุมเพจคนเดียวส่งการบ้านคนเดียวก็พอประมาณนี้นะคะอ่าแล้วก็ เรื่องถ้าเกิดระยะทางโอเควันนี้เขา วิ่งไม่กลับไม่กลับเข้ามาทางเดิมมีช่วงปลายๆที่เราต้องกลับเข้ามานี่เพราะตอนเดี๋ยวเดี๋ยวเราสตาร์ทเราจะเข้าไปในเมืองนิดนึงเข้าไปในรถ
อ่ะขอเชิญนักวิ่ง
อ่า ต้องต้องถาม
ระยะยี่สิบเอ็ดเข้ามาด้านในเลยครับยี่สิบเอ็ดกิโลจุดหนึ่ง
สองชั่วโมง อ่าแล้วให้สองชั่วโมงเวลาเรา
นะครับ
อ่าผ่านหรือว่าเราผ่านนักวิ่งด้วยกันเราจะถามว่าระยะคือต้องแจ้งระยะกันนะคะทุกคนต้องแจ้งสองชั่วโมงต้องแจ้งนะคะ
เข้ามาอยู่ด้านในได้เลยครับ เหลือสองนาที
ว่าเราผ่านหรือว่าอะไรเนี้ยนะอ่าแล้วก็
สี่สิบวิครับ ขยับกันเข้ามาด้านในรั้วเลยนะครับระยะยี่สิบเอ็ดกิโล
คือถ้าเกิดว่า เผื่อระยะระยะเกินนะคะถ้าเกิดว่าระยะเกินเนี่ยเหมือนว่าเราคุมเจ็ดศูนย์เจ็ด
เราจะทำการปล่อยตัว เวลาตีห้า
นะ เราคุมเจ็ดศูนย์เจ็ดเนี่ยสองสามศูนย์เนี่ยคือเราคุมสักประมาณ
ภาษาบันตายก็เรียกตีห้า
ตีห้า
สองศูนย์ห้าคือเราเผื่อไว้นะถ้าระยะขาด
คนใต้ก็เรียกตีห้า
เราจะอยู่กันทุกตีนะ
เนี่ยคือว่า ระยะขาดเนี่ย
อ่า
คะ
เราก็
เขาเขาเรียกกันตี
เออ
วิ่งเพจเดิมอยู่
ตีตีเอานะ
วันวันเย็นก็ตี
นะแล้วเอามาเฉลี่ยตอนตอน
เออวันเย็นก็ชาวัน
อ่า
ท้ายๆก็ได้
ชายก็ตี
นี่นะคะ
เราตีทุกเราตีทุกทุกวันครับ
เต็มไหม
อ่า
เต็มมีอะไรไหม
อ่
นะคะ
ใช่ไหมคะ
า
อันนี้พยายามอ่านนะคะว่ามาจาก
ไม่มีนะโอเคเอามีอะไรสงสัยมั้ง
นับถอยหลังอีกหนึ่งนาทีนะครับหกสิบวินาทีนะครับ
อะไรนะคะ อ๋อสวีปค่ะ ไม่แหละ
ขอบคุณดีเจพลอยจากสำนักงานแรงงานใช่ป่ะ
สวีปแบ่งสองชุดนะคะห้า
เออเรา แรงงานเหรอ
จัดหางานนะจัดหางานนี่เขาอยู่จัดหางานแล้วตอนนี้ออเดอร์ได้เลย
ย้ายค่ายย้ายค่าย
ว่ากายหนูไม่ต้อง
ย้ายค่ายแล้วจาก
ย้ายค่าย
รับนะคะกายหนูคือไม่ต้องรับถ้าเขาให้เราก็ไม่
จากย้ายค่ายมาอยู่จัดหางานแล้ว
อ่า
ต้องเอานะคะ
เออ
เพราะว่าสิบเลยไม่เอานะครับ ไม่เอาท็อปไม่เอาท็อปเราไม่เอาท็อปนะคะ
อ่า แล้วก็เอาได้
ชุมพรอ่านี่มาจาก
อ่า โอเคเดี๋ยวถึงเร็วๆไม่ใช่
ช่วงนี้ได้โค้ชได้โค้ชดีตัวเองเลยไม่ซ้อมให้โค้ชซ้อมคนเดียว
เร็ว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 
ช่วยยกแข่งด้วยครับช่วยยกแข่งด้วย
ลูกโป่งแดน
เออเราใช้ใครเนาะเออเอาไว้ทางนี้ไว้แม่ไม่ใช้ใครสองคนใช่ อ่ะเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะ อ่ะเราเราออกด้านข้างเราออกด้านข้างนะครับ
ด้านข้างนะ
ครับ
เดี๋ยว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  ตีสี่สี่สิบเก้านาที
ห้าสิบ
ห้าสิบแล้ว
โอเคได้ได้เวลานะครับ
หนึ่งสองสาม
เอาละครับจะปล่อยตัวแล้วครับ
กดหรือยังเฮ้ยไม่กดที่หลัง
ได้กดเปล่า ได้ได้กดอยู่กดอยู่
เรียนมาแล้วโอเคนับสิบครับนับสิบปล่อยตัวนะครับนับสิบนะครับนักกีฬานักวิ่งยี่สิบเอ็ดกิโล
เดินด่านะแล้วเมื่อกี้ก็โหแล้วแล้วแล้วเอ้าเนาะ
อ๋อตีห้าพอดีเหรอ
ตีห้าตีห้าตรงตีห้า
อ๋อตีห้าตรงมาโทษทีโทษทีโทษทีขออภัยขออภัย
เวลาเวลา
ขออภัยครับขออภัย แต่
ตีห้าตรง
เออตีห้าตรงเป๊ะเรายังไม่ถึงเวลา จัดจัดจักรยานแล้วมาจัดวิ่งมันเลยสับสนนิดหน่อย ต้องขอไปขอไปนักวิ่งด้วยครับขอไปอย่างสูงนะครับอ่า เหลือเหลือเก้านาทีนะครับเหลือเก้านาที
นาทีค่ะ
ขออภัยนักวิ่งด้วยนะครับ
ตอนนี้นักวิ่งวอร์มไปก่อนนะคะอยากได้เพลง
ยาวอีกไหม
ขอ request request ก็ไม่ได้ request ไม่ได้ครับอ่า เขาบอกว่าพิธีกรร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ
แย่แย่ตาย
โอ้โหวันนี้เห็นระยะยี่สิบเอ็ดกิโลแล้วโอ้โห
พี่ตี้
หน้าตานี่แบบว่ามีทุกอย่างทั้งนั้นเลยครับ นะครับ
เดี๋ยวพี่เจี๊ยบให้พี่พี่ให้พี่แมวคุมนะ แล้วเราวิ่งสบายกันสองคนพี่สบาย
ไอ้คุมก็ได้คุมด้วยกันนะ
วันนี้เราจะหาภาพไปจากที่ไหนบ้างคะ
ไม่ ให้พี่แมวคุมหลังก็ได้
มันมันมีเนินน่ารักด้วยนะเผื่อไว้ด้วยนะ
เราเจ็ดสี่หกแล้วกัน
อันนี้ตากล้องจากโรงพยาบาล
สี่ห้าเจ็ดสี่ สี่ห้านะ
อ่าวอร์มก่อนนะคะ
อะไรก็ได้อะไรก็ได้ มีนี่เราอะได้รถ ลองดูรายการก่อน
เอาท่าอะไรนะยิ่งเจ้ายิ่งหลอย
บาวีบา เลย
ขอ
ยิงเลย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 
ค่ะ ขอขอทีมลูกโป่งรันเนอร์เจ๋าหน่อย
เดี๋ยว เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
สวัสดีค่ะ สปริงรันทั้งปีค่ะ ปี สองพันยี่สิบสี่
เออ
วันที่ ยี่สิบสี่ แล้วก็ครั้งที่สี่นี
อ่าเลขสี่ทั้งนั้นเลยใช่ไหม
่ ใช่ค่ะ
Hot Spring Run สองพันยี่สิบสี่
ใช่ค่ะ
อ่าวันที่
วันที่ ยี่สิบสี่
สี่ ครั้งที่
สี่แต่เราไม่ปล่อยตัวตอน
สี่โอ้โห
ยี่สิบสี่นาฬิกานะคะ
อ่าเลขดีเลขสวยครับเลขสวยนะครับอ่า Hot Spring Run
เหลืออีกเจ็ดนาทีค่ะ
ลูกปืนรู้สึกลุกเกินไปนะครับ เกินไป อิจฉาอิจฉา
ได้ไปร้อยไมล์เขาใหญ่เปล่า
ไปครับ
สู้
ไม่ไม่ไม่หวังจบไปร่วมงานเนาะ ไม่สมัครไหมครับ
ไม่ได้ลงไม่ได้ลง
เอาเหรอ
มาลงสวนผึ้งแทน
ไม่ได้หวังจบอยู่แล้ว
<laughs> ไปสนุกสนุกไป
ไม่ไหวหรอก
ระยะ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ระยะกำลังน่ารักน่าลุ้นนะครับน้องใหม่นะครับ
ใช่เลยค่ะ
อ่าเวเวลาที่ที่เราถามถามนักวิ่งครับระยะ ยี่สิบจุดหนึ่ง เนี่ยเขาจะใช้เวลาประมาณถ้าถ้าระดับระดับฝีมือขนาดนี้นะครับระดับฝีมือขนาดนี้จะอยู่ประมาณชั่วโมงยี่สิบชั่วโมงครึ่งนะครับไม่เกินนี้นะครับอ่าเวลาคือเวลาของมาตรฐานของนักวิ่งโซนนักวิ่งก็จะก็จะอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงยี่สิบถึงหนึ่งชั่วโมงสามสิบนะครับแต่ถ้าระดับทีมชาติก็จะอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงห้านาทีหนึ่งชั่วโมงเจ็ดหรือแปดไม่เกินหนึ่งชั่วโมงสิบนาที
ค่ะ ใช่ค่ะ ส่วนน้องใหม่ประมาณหนึ่งวัน
อ่าหนึ่งวัน รถ ambulance ตามไปด้วยรถ ambulance อ่าถ้าผู้ช่วยเอาเมื่อสามวันสามคืนครับ <laughs> เดี๋ยวไปนั่งกินที่ที่ชุมพรครับชุมพร
อ่านะคะ
อ่าททชุมพรนะครับวันนี้มีตุ๊กตาน้องไก่อยู่สามร้อยตัวมาแจกอ่า
ค่ะนะคะแล้วก็ตลอดเส้นทางเลยค่ะนะคะ
โอ้
ร้านโจคาออดิโอนะคะ
เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
นี่
วิ่งไปปั๊บได้ยินเสียงตืดตืดตืดเนี่ยนักวิ่งหยุดเต้นได้เลยนะครับหยุดเต้นได้เลยนะครับอ่ามีรถเครื่องเสียงอยู่ตามจุดต่างๆนะครับอ่า
หยุดกันก่อน ค่ะ ค่ะนะคะ สร้างสีสันนะคะให้กับนักวิ่งนะคะสำหรับงานระนอง
ใช่
Hot Spring Run ครั้งที่สี่นะคะ
อ่า ก็พรุ่งนี้ยังมีเวลาเหลือนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์หน่อย
ขอบคุณสปอนเซอร์นี่นะคะ
อ่า นี่ถ้าไม่มีสปอนเซอร์ฝ่ายจัดนี่เหนื่อยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าอาหารการกินเลยอะไรมา ขนกันมาเต็มที่เต็มระนองเลย signature ของระนองมาอยู่ที่นี่ทั้งหมดนะครับ อ่า
อ่านะคะต้องขอขอบคุณนะคะร้านอาหารคุณลิ้นระนองนะคะอยู่ตรงนี้เลยร้านอาหารคุณลิ้นระนองค่ะนะคะขอขอบคุณค่ะ
ใช่ใช่
Dental and Garden พี เอ Smile Dental Clinic นะคะ บริษัทซิปโก้ค่ะเวลเล่นะคะท่าท่าเรือกิจไพศาลค่ะร้านทองไก่
ก็